อ่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยังอยู่กับผมเฮียโชคกับเว็บหวยออนไลน์ Mawinbet นะครับผมอ่าสำหรับขั้นตอนนี้นะครับ ถึงขั้นตอนการฝากเงินแล้ว หลังจากที่เราสมัครสมาชิกเรียบร้อยนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ทำการสมัครสมาชิกนะครับ และสนใจจะเล่นเว็บ Mawinbet เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครแล้วก็วิธีการสมัครไว้ให้ด้านล่างนะครับผมด้านล่างคลิปนี้นะครับโอเคสำหรับใครที่สมัครแล้วก็ให้ท่านทำการล็อกอินเข้ามาที่หน้าเว็บ Mawinbet ได้เลยครับ แล้วก็ขั้นตอนการฝากเงินขั้นตอนแรกนะครับ ให้ท่านกดปุ่มฝากถอนนะครับผมในหน้าแรกนะครับ ปุ่มที่ผมวงกลมตรงนี้ไว้เลยอ่ากดเข้าไปปั๊บจะเข้ามาในหน้ารายการฝากถอนนะครับ ก็ให้เราเลือกตรงปุ่มตรงนี้อีกทีนะครับ ผมแจ้งเติมเครดิตนะครับ ปุ่มสีฟ้าอ่าพอกดเข้าไปปุ๊บต้องใช้บัญชีอย่าลืมนะครับ เราต้องใช้บัญชีที่เราทำการสมัครนะครับ เข้ามาเท่านั้นนะครับ ในการฝากเท่านั้น ถ้าท่านใช้บัญชีอื่นฝากเข้ามาระบบจะไม่ทำการฝากเงินให้นะครับ ผมอันนี้ก็ต้องไปตามเงินกันเองนะครับ โอเคอ่าให้ให้ทำการเลือกธนาคารที่เราจะโอนเงินเข้าไปนะครับ ผมมาสักหนึ่งธนาคารอ่ะแล้วก็ระบุจำนวนเงินนะครับ ที่ต้องโอนเข้าไป Mawinbet นะครับ ขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทนะครับผมอ่ากดไป พอใส่ระบุจำนวนเงินเรียบร้อยก็กดตกลงได้เลยครับอ่าพอกดตกลงแล้วเนี่ยให้เลื่อนมาข้างล่างนะครับผม ของมาวินเนี่ยจะไม่มีจะไม่มีให้ใส่เศษสตางค์นะครับ ก็ให้เราใส่เงินถ้วนจำนวนถ้วนไปได้เลยนะครับผมหรือถ้าเกิดระบบอ่าถ้าเกิดระบบทำการแรนดอมมีเศษสตางค์ขึ้นมาอย่าลืมนะครับ เราต้องใส่เศษสตางค์ให้เหมือนกันกับที่ระบบแรนดอมมานะครับผมโอเค ก็ให้เราทำการนะครับ โอนยอดเงินนะครับผมจำนวนเงินดังกล่าวนะครับ ที่ระบบโชว์แล้วโอนเข้าไปยังบัญชีธนาคารนี้นะครับผมตามชื่อและบัญชีนี้นะครับ ที่ระบบโชว์นะครับอ่าเดี๋ยวผมทำการเซ็นเซอร์ไว้ไม่เป็นไรครับผมเพราะว่าระบบเนี่ยจะทำการสุ่มเลขบัญชีอ่าเป็นเลขใหม่ตลอดอยู่แล้วนะครับผมอ่าท่านไม่จำเป็นจะต้องอ่าเซฟเลขบัญชีไว้ทำเป็นรายการโปรดไม่ไม่ต้องทำนะครับ เพราะว่าระบบจะทำการแรนดอมตลอดนะครับผมอ่าพอเราใส่พอเรากรอกข้อมูลนะครับ โอนเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปก็คือให้เรามากรอกเวลาฝากนะครับ ก็ให้ดูจากสลิปนะครับผมเวลาตรงสลิปนะครับผมอ่าใส่ให้ตรงกับสลิปนะครับอ่าของผมฝากไป สิบสองจุดสองสาม อ่าเสร็จปุ๊บใส่เวลาแล้วก็ให้กดบันทึกข้อมูลแจ้งฝากได้เลยครับผมปาบก็ให้ อ่า ตอนนี้นะครับผม ถ้าเป็นเราทำรายการฝากเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้ระบบนะครับทำการตรวจสอบการแจ้งฝากของเราสักครู่หนึ่งไม่เกิน ห้า นาทีนะครับผมไม่เกิน ห้า นาที เอาจริงๆก็ถ้าเกิดเราทำอ่า ทำรายการฝากถูกต้องเขียนเวลาถูกต้อง หรือว่าโอนจำนวนเงินเข้าบัญชีถูกต้องเนี่ย ไม่เกิน หนึ่ง นาที ระบบก็จะทำการ แจ้งฝากให้เราเรียบร้อยนะครับผม อ่าเราก็สามารถมาเช็คได้ก็กดปุ่ม refresh เนี่ยครับด้านละด้านหลังตรงเครดิตนะครับผม ก็ถ้าเกิด เงินเข้าระบบแล้วเครดิตก็จะทำการปรับให้นะครับอ่าโอเคก็เป็นอันว่าฝากเสร็จเรียบร้อยเราก็สามารถเข้ามานะครับดูถ้าเกิด ยอดยังไม่เข้านะครับผมยอดฝากยังไม่เข้าเราก็สามารถ ดูรายการแจ้งฝากถอนได้เนี่ยนะครับในหน้าฝากถอนเลยครับผม เข้ามาหน้าฝากถอนแล้วก็ดูรายการแจ้งฝากถอนย้อนหลังนะครับอ่า อ่าพอกดเข้ามานะครับรายการแจ้งฝากถอนย้อนหลังก็จะมีนะครับ ข้อมูลของเรานะครับที่ทำการแจ้งฝากย้อนหลังไม่น่าจะเกิน สามถึงห้า วันนะครับผมระบบจะเซฟไว้ให้อ่าของผมบัญชีผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อ่าขึ้นมาแล้วเครดิต โอเคครับผมขั้นตอนการฝากเงินเป็นอันเสร็จสมบูรณ์ครับ ขั้นตอนต่อไปสำหรับเว็บ Mawinbet นะครับก็คือการแทงหวยนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาสอนแทงหวยก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวจะค่อยมาแทงคาสิโนสล็อตแทงบอลกันในขั้นตอนต่อไป อ่าในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะสอนทุกท่านแนะนำทุกท่านในการซื้อหวยนะครับผมโอเคในคลิปนี้การฝากเงินก็เป็นอันเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับผมเฮียโชคต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ